สวัสดีครับ ผมตูนนะครับ จาก Body Slam ครับ อยากจะร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับ ยี่สิบห้า ปี Overdrive นะครับ หลาย ๆ สิ่งที่เริ่มจากนิตยสารนะครับ รวมถึงอีเวนต์ต่าง ๆ คอนเสิร์ตต่าง ๆ นะครับ ที่ทาง Overdrive จัดมาตลอดกิจกรรมต่าง ๆ ที่สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตดี ๆ ให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นมือกีตาร์หรือไม่ใช่มือกีตาร์อย่างผมเนี่ยเป็นนักร้องอะไรก็ตามเนี่ยที่ได้สัมผัสสิ่งดีๆ ประสบการณ์ดนตรีดีๆ จาก Overdrive มาตลอด ยี่สิบห้า ปีเนี่ยขอบคุณมากๆนะขอให้อาจารย์ปราทุกคนทีมงานทุกคนนะครับมีสุขภาพที่ดีมีแต่เรื่องราวที่ดีที่จะมาต่อเติมแรงบันดาลใจให้เกิดปีที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีที่ สามสิบ รวมถึง ห้าสิบ เจ็ดสิบ ปีต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจดีๆ แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับพี่ๆน้องๆ ดนตรีแบบนี้ต่อไปครับผมยินดีด้วยครับผมครับสวัสดีครับ